สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับวันนี้ผมจะพามา เก็บ หมักแตงแนวครับ <laughs> หรือว่า หมักแตงที่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ ผมเอาไว้อยู่10 กว่าหน่วยครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็เอาไว้เพื่อครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่า มันสิได้ผลส่ำใดครับ กะเครือมันกะส้มแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บไป แล้วปล่อยให้เครือมันส้มมันสิหล่นมันสิเสียหายครับ เอา ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับมันเหลืองมันแดงแล้วครับ นั่นครับหน่วยนั้น เดี๋ยวเราสิเริ่มเก็บหน่วยนั้นละครับก่อน <laughs> ทั้งเทือกะมันจูดินมันกะอันนั้นเด้ครับมันกะเน่า อันนี้ครับ นี่แหละครับบักแตงแนว บ้านผม คุณครับไงก็แขน นั่นแหละครับหน่วยนึง เดี๋ยวเราสิเอาทั้งพุ่นครับ หมากน้อยๆนี่ <laughs> ผมลืมเอาไว้ซื้อครับมันก็เลยหาว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาไปเฮ็ดบักแตงแนวหรอกครับ นี่ครับ โอ้อันนี้บ่ได้ครับ อันนี้ บักแตงผมบ่เห็น ปล่อยไว้มัน อันนี้มันเน่าแล้วครับมันจูดิน อันนี้ได้การครับ นี่แหละครับ ซุ้มนี้ได้การอยู่ครับนี่ หาหน่วยนี่ครับ อันนี้นี่บ่ได้ครับอันนี้นี่ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวไปเอาทั้งนั้นแล้วก็ทั้งนั้นเนี่ยครับผม อันนี้ก็คิดว่าบ่เป็นไนหรอกครับ บักแตงก็หมดแล้วครับบ่เป็นหมากแล้ว จริงแล้วมันควรสิได้อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นก่อนอยู่ถึงบักแตงขอดปลาย เพราะว่าช่วงนั้นมันติดหมากอยู่ครับ แต่ว่าหมากมันเหี่ยวแล้วก็ร่วงไปครับหมากน้อยๆ ฝนบ่ตกครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาหน่วยนั้นครับ อันนี้ก็งามอยู่ครับ เหลืองามอยู่ครับ เอาจากหมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไปไว้ทั้งนี้ครับ โอ้ย ตกซ้ำ จากหน่วยดูครับ อุ้ย ตกอีกแล้ว เอา หมากนี่บ่ได้ครับ <laughs> เน่าแล้ว สองหมากนี่ก็คงสิบ่ได้หรอกครับที่ได้จากหน่วยหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า หมากนี่สิได้หรอกได้เยอะ10หน่วยครับ <laughs> 10หน่วย11 12 <laughs> บ่ได้ครับ <laughs> กับบ่ฮู้ว่า ในมันสิเงาปานใดครับงามปานใด ต้องพาเบิ่งครับ รสบักแตงที่มันสุกนี่ครับที่มันเป็นแนวจังซี่แล้วนี่เอาไว้เฮ็ดแนวนี่เอาพานี่มันที่สมๆครับ ซั่วหรือตำนี่แซ่บครับผม <laughs> บักแตงอันนี้ครับ นะ เดี๋ยวต้องพาเบิ่งก่อนครับ พุ่นละครับช่วง แดดแดดพุ่นครับ ช่วงพุ่นครับกุมภามีนาเมษาพุ่นครับพาแล้วก็เอา ในมันตากแดดไว้เฮ็ดแนวครับผม นี่ครับงามอยู่ครับ เอา อีสานสมปีมาลำมาลอยครับ <laughs> ครับพี่น้อง มาเก็บบักแตงแนวครับ เป็น แตงกวา มาจากบ้านผมครับทางนาสีนวลพุ่นครับ <laughs> บักแตงกวาภูพานครับบักแตงกวาสีขาวที่ปลูกไว้นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเอาไปพาเอาแนวมันครับบ่ฮู้ว่าสิได้ทำใด ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวหากระสอบมาใส่ครับ